안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ LISA เคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตจบไปนะครับล่าสุดเลยก็ที่ แอล เอ ตอนนี้ LISA ของเราบินกลับเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเครื่องบินมาด้วยลุคสนามบินที่แบบปังมากเท่มากหล่อมาก cool สุดๆนะครับ LISA ของเราเนี่ยสลัดผมยาวไปแล้วนะครับกลับมาเป็นสาวผมสั้นแบบประบ่าซึ่งบอกเลยว่าทำให้มันแบบเป็นทรงที่เร้าใจมาก bad จริงๆนะครับทรงนี้เนี่ยคือทรงอย่าง bad ของจริงเลยยิ่งมาเจอกับการแต่งตัวของ LISA ในวันนี้นะครับที่ใส่ hoodie ตัว oversize เสื้อด้านใน oversize กางเกงก็ oversize นะครับยิ่งเพิ่มดีกรีความเท่ของ LISA เนี่ยยกระดับร้อยไปเลยนะครับแว่นกันแดดเองเนี่ยก็ยิ่งทำให้ LISA เนี่ยดูเท่มากขึ้นไปอีกตอนลากกระเป๋าที่สนามบินเนี่ย ลูกสาวมาเฟียสุดๆไปเลยนะครับที่สนามบินเนี่ยแฟนๆก็ไปรอส่ง LISA กันเพียบเลยนะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนเนี่ยไปรอถ่ายรูปไปรอทำข่าวกันอย่างมากมายเรียกได้ว่า LISA เดินเข้าประตูมาปุ๊บเห็นปุ๊บแสงแฟลชก็คือรัวฟึบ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 เลยนะครับและ LISA ของเรานั้นก็ยังคงเป็น LISA คนเดิมทักทายแฟนคลับทักทายทุกคนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสรับของจากแฟนคลับเองกลับมือด้วยนะครับทุกคนยังเป็นตาลิสที่น่ารักกับแฟนๆทุกคนเป็นอย่างมากแฟนๆคนไหนยื่นอะไรให้ LISA หยิบหมดคว้าหมดนะครับพร้อมกับยิ้มขอบคุณทักทายได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆนะครับของจริงเลยมีแต่คนรัก LISA ทั้งนั้นแถมในวันนี้ลุค LISA ก็ยังน่าเอ็นดูปนความเท่นะครับมีความหล่อความ cool ใครที่ชอบลุคสนามบินวันนี้ของ LISA กันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับว่าความเท่ของ LISA เนี่ยให้คะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับเต็มสิบให้เท่าไหร่กันแต่เราเชื่อเลยว่าทุกคนนั้นเนี่ยจะต้องหลงเสน่ห์ของ LISA กับความเท่นี้แน่นอนนะครับเรื่องของ LISA กับสนามบินจบแล้วนะครับเรามาอัปเดตกันต่ออีกสักเรื่องหนึ่งละกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความซิ่งนะครับนั่นก็คือ Shoong นั่นเอง Shoong ของพี่แทยังกับน้อง LISA นะครับในตอนนี้ยอดวิวนะเนี่ยปังมากแม่ล่าสุดนะครับมียอดวิวบน YouTube เนี่ยทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองซิ่งสมกับชื่อเพลงเลยนะครับยอดวิวมาดีมากๆเลยใครที่ชอบเพลง Shoong เนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความเลิศความปังนี้ของ LISA กับพี่แทยังได้เลยนะครับนับกันต่อเลยตอนนี้หนึ่งร้อยล้านมาแล้วสองร้อยล้านไปต่อนะครับต้องซิ่งไปให้ถึงสองร้อยล้านให้เร็วที่สุดว่าแล้วก็อย่าลืมแวะไปดู เอ็ม วี กันด้วยนะครับสำหรับเพลง Shoong จากพี่แทยังกับน้อง LISA ใครชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมฟังบ่อยๆดูบ่อยๆนะครับแล้วก็สตรีมมิ่งกับ LISA ในเพลง Money และลาลิสาบน Spotify ด้วยนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยลืมไม่ได้เลยเด็ดขาดคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง